วิธีการเปิดบัญชีโบรกเกอร์ใหม่กับ UTSPAY สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้งาน UTSPAY ให้ท่านลงทะเบียนหรือเข้าสู่ระบบเพื่อเปิดบัญชีโบรกเกอร์ใหม่กับ UTSPAY ไปที่หน้าเงินคืนและเลือกโบรกเกอร์ที่ท่านต้องการเปิดบัญชีโบรกเกอร์ใหม่ จากนั้นให้ท่านทำการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ใหม่ โดยการกดปุ่ม ยังไม่มีบัญชี เพื่อมารับเงินคืนจากการเทรดกับโบรกเกอร์ผ่าน UTSPAY ให้ท่านอ่านรายละเอียดของการเปิดบัญชีให้เรียบร้อย แล้วกดยังไม่มีบัญชีอีกครั้ง ระบบจะนำท่านไปที่หน้าเว็บไซต์ของโบรกเกอร์ที่ท่านต้องการสมัคร โดยต้องสมัครผ่านลิงก์ partner ของเราเท่านั้น จากนั้นให้ท่านทำการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ของท่านให้เรียบร้อย จากเข้าสู่แอปพลิเคชันหน้านี้ จากนั้นกรอกเลขบัญชี เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ ของท่านในช่องกรอกเลขบัญชีไลฟ์ กดยินยอม และกดส่งข้อมูล ระบบจะแจ้งเตือนว่าส่งข้อมูลสำเร็จและกดตกลง จากนั้นจะมีอีเมลจากทาง UTSPAY ส่งไปยังอีเมลของท่าน เพื่อยืนยันและแจ้งว่าท่านได้เพิ่มเลข เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ เข้ามาแล้ว และกำลังรอการตรวจสอบจากทาง UTSPAY ให้ท่านรอระบบตรวจสอบ และอนุมัติบัญชีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันทำการของ UTSPAY หากบัญชีท่านได้รับการอนุมัติ ท่านจะได้รับอีเมล เลขบัญชี เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ ได้รับการอนุมัติ หากท่านได้รับการปฏิเสธ ท่านจะได้รับอีเมล เลขบัญชี เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ ของท่านถูกปฏิเสธ ให้ท่านตรวจสอบความถูกต้องข้อมูลส่วนตัวของท่าน หรือติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าที่ support at utspay dot com เมื่อเรียบร้อยแล้ว บัญชีที่ผ่านการอนุมัติจะแสดงอยู่หน้าบัญชี ท่านสามารถรับเงินคืนจากการเทรดกับโบรกเกอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่าน UTSPAY รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากเงินคืนที่มากกว่าเดิมกับ UTSPAY